เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty part ที่ ยี่สิบสาม กันแล้ว ตอนแรกวันนี้เราว่าเราจะมาสร้างคอกเลี้ยงสัตว์เพิ่มนะเป็นคอกวัวกับคอกแกะเอ๊ะมันใช่แกะปะมันต้องเป็นแพะสิใช่ไหมมันเป็นคอกวัวกับคอกแพะนะแต่คือเราไม่มีเงินไงแค่เงินจ่ายภาษีตอนนี้เรายังไม่มีเลยอะเออตอนนี้เรามีเงินอยู่เจ็ดร้อยนะแล้วก็ค่าภาษีของเรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท แล้วตอนแรกเราจะไปซื้อวัวซื้อแพะแต่ลืมไปว่าตังค์ไม่มีนะวันนี้เราก็เลยจะมาสร้างกังหันลมกันดีกว่าเออเรามีกังหันลมอยู่นี่กังหันลมอันนี้นะเราปลดล็อกมาแล้วเราไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรกันแน่นะเดี๋ยววันนี้เราจะลองสร้างกันดูแต่ตรงนี้ต้นพืชของเราเริ่มโตแล้วนะนี่เริ่มโตขึ้นมาเป็นต้นใหญ่แล้วแต่มันยังเก็บผลผลิตไม่ได้นะน่าจะต้องรออีกประมาณปีสองปีเลยแต่ต้นนี้เก็บได้นะเราเคยเก็บไปครั้งหนึ่งอะ เออแต่ฤดูนี้เหมือนจะเก็บไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยฤดูนี้มันไม่โตนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่เราเคยเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วไอ้ต้นฮอปอันนี้ไอ้ต้นไม้นี่ก็ปล่อยไปก่อนคือแบบต้องเล่นหลาย part มากกว่าจะโตนะอันนี้ต้องไปเล่นนอกรอบเยอะด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างกังหันลมกันมันอาจจะทำเงินให้เราได้ก็ได้นะไอ้กังหันลมอันนี้เราตั้งใจจะสร้างไว้ตรงนี้นะ แต่ต้นไม้มันติดหรือเปล่าเนี่ยขอดูก่อนว่าวางได้หรือเปล่านะ เหมือนจะวางไม่ได้มันมันชิ้นใหญ่ไหมเนี่ยอ๋อมันใหญ่จัดเลยนี่น่า คือถ้าวางไว้ตรงนี้มันจะดูทำเลดีมากเลยนะมันแบบเวลาเราขึ้นไปข้างบนอ่ะมันจะเห็นรอบหมู่บ้านของเราเลยนะหรือว่าตรงนี้ตรงนี้สร้างได้ไหม ถ้าสร้างแถวๆนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะในหมู่บ้านเราคิดว่าตรงนี้ทำเลดีแถวๆเนี้ยแต่ถ้าจะให้ทำเลดีสุดก็น่าจะเป็นตรงนี้นะโรงเลื่อยไม้ของเราเนี่ยแต่มันมีโรงเลื่อยไม้แล้วไงมันสร้างอะไรไม่ได้แล้วก็เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าจะวางไว้แถวๆนี้นะแต่ตรงนี้มันวางไม่ได้นะคือมันแบบขนาดมันใหญ่เกินที่เราคิดไว้ไงในตรงเนี้ยตรงนี้ก็วางไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่าติดน้ำนะ มันก็ไม่ได้ติดน้ำอะไรขนาดนั้นใช่ไหม มันควรจะวางได้อะจริงๆอะจริงๆตรงนี้ก็วางได้นะหรือว่าจะวางตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะดูบังวิวไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยเออแต่ว่าเราไปวางไว้ตรงนั้นเลยนะไอ้ตรงข้างโรงเตี๊ยมเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้ว ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนแล้วครับพื้นที่ในหมู่บ้านตอนนี้คือแบบเละเทะมาก เออเดี๋ยวเราต้องตัดต้นไม้ต้นนี้ออกนะ ไม่ค่อยอยากตัดเลยมันเป็นต้นเมเปิลอะ แต่ก็ต้องทำใจตัดมัน <laughs> เมื่อกี้ขวานมีตีวืดนิดหน่อยสงสัยขวานมันไม่อยากให้ตัดแต่เราก็ต้องตัดแล้วนะตัดดีไหม รู้สึกทำใจยากยังไงก็ไม่รู้ไอ้ต้นนี้มันสวยได้ไงแต่ตัดก็ตัดอะตัดก็ตัด <laughs> ไม่ต้องทำใจแล้วครับตัดเลยแล้วกันตัดทีนี้แดดมาเลยนะเนี่ยอาหารนี้เก็บแล้วก็นี้เก็บโอ้โหโล่งเลย คือตัดทีต้นไม้มันโล่งขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็อันนี้อันนี้วางได้ยัง เอ้ยถ้าวางไม่ได้จบเลยนะเอ้ยวางได้วางได้ โอเคตรงนี้วางได้อยู่ตกใจนึกว่าวางไม่ได้ถ้าวางไม่ได้นี่จบเลยนะอุตส่าห์ตัดต้นไม้ไปแล้วโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างกัน มันจะดูเด่นไปไหม เราควรจะสร้างให้มันเรียงกับบ้านป่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรื้อออกก่อนแล้วก็สร้างให้มันแบบพอดีกับบ้านนะเขาเรียกว่าอะไรขนาดกับบ้านนะ ขนาดกับบ้านก็จะประมาณ เออแป๊บหนึ่งประมาณนี้ป่ะ ประมาณนี้น่าจะขนาดกับบ้านแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปอย่างนี้ โอเคตรงนี้วางได้อยู่ปุ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อย เหมือนว่าจะเลยบ้านมันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ใช้อะไรในการสร้างบ้านเนี่ย ใช้ไม้นะ ใช้ไม้กับแพงหรือว่าใช้แพงเยอะแน่เลยไอไอกังหันลมอันนี้เนี่ย น่าจะใช้แพงเยอะมากนะ เออเดี๋ยวเราเปิดสูตรก่อน เปิดสูตรน้ำหนัก เราจะได้ไม่ต้องแบกมาหลายรอบ ขี้เกียจแบกของหลายรอบนะ ขออุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับ ไม้กับเพงน่าจะใช้แค่สองอย่างนี้ละมั้ง ใช้ฟางไหม เดี๋ยวฟางเข้าไปเพื่อด้วยละกันเพื่อได้ใช้ อ่ะสามร้อยโอเค วันนี้อาจจะเป็น part สั้นๆหน่อยนะ พอดีว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่ไง เดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะ พอดีว่าไม่อยู่นะครับ ต้องไปแบบต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวกลับมาแบบเล่นจนจบแน่นอนนะเกมนี้ โอเคนี่เดี๋ยวเรารีบสร้าง แต่นี้ดูสวยดีนะเนี่ย มีข้างบน รู้สึกได้เลยว่าเราจะได้เห็นวิว มันจะมีวิวให้เราดูไหมเนี่ย แต่มันปีนหลังคาได้ นี่ หลังจากนี้เราจะได้ปีนหลังคาแล้ว โอ้โห หลังคาบ้าน วิวดูดีอยู่นะ มันมีแค่ดีตรงเนี้ย <laughs> ที่เหลือมันเป็นป่า แต่เห็นสัตว์อยู่นะ นี่กระโดดไปตามบ้านได้ โอ้โห เราเป็นโจรนะเนี่ย โจรปีนบ้าน โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันดีกว่าให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาดูทีเดียว ตรงนี้นี่มีหน้าต่างด้วยนะเนี่ย แต่น่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่า น่าจะเป็นแบบจุดเชื่อมของเครื่องจักรแน่เลย เพราะเดี๋ยวมันมีเครื่องจักรในนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะไม่ผิดที่เราเคยไปดูในหมู่บ้านคนอื่นอ่ะ น่าจะมีเหมือนแบบเป็นเครื่องจักรอ่ะ เป็นแบบไอ้กลไกฟันเฟืองนะ จะเรียกว่าอะไรดี มันเป็นฟันเฟืองอ่ะ ฟันเฟืองไม้อ่ะ มันก็ไม่เชิงเครื่องจักรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เหล็กอ่ะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวเรารีบสร้างให้เสร็จก่อน คุณจะใช้ไม้หมดเลยนะ แต่ดีเรามีไม้เยอะ ไม้เรามีเป็นร้อยบอกเลย มีหลายร้อยด้วย ไอ้คนตัดไม้ของเรามันตัดได้วันละแบบเป็นร้อยเลยนะ เป็นแบบสองสามร้อยเลยมั้ง คือมันแบบ skill สูงมากนะ น่าตัดคนเดียวแล้วเนี่ย อีกคนไม่ว่าง อีกคนเลี้ยงลูกอยู่ ตัดคนเดียวยังได้เป็นร้อยเลย อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว เอ้ยมันสร้างง่ายเหมือนกันนะ รู้สึกว่าใช้ของไม่ค่อยเยอะเลย เสร็จยัง โอเคนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เห็นคนดูเคยบอกว่าเอาไว้ทำแบบโมเป้งอะไรสักอย่าง อ๋อไว้ทำแป้งจริงด้วย อ๋อมันใช้จำนวนน้อยลงปะ คืออันนี้มันใช้ข้าวห้าได้แป้งยี่สิบนะ แต่ถ้าเราจะไม่ผิดถ้าตรงลงนามันจะใช้แบบไอ้ข้าวเยอะมากนะ ใช้ข้าวเยอะมากในการทำอ่ะ เนี่ยมันใช้ห้าได้สิบนะอันนี้ ส่วนอันนั้นมันได้ห้าเอ้ยไม่ใช่ได้ห้า ส่วนอันนั้นมันใช้ห้าได้ยี่สิบเลยนะ แต่ว่าได้เยอะกว่าเยอะเลยได้เยอะกว่าสองเท่าเลยนะเนี่ย บอกว่าทำได้แค่นี้อ่ะ อุตส่าห์สร้างมานะ แต่มันดีตรงที่เอาไว้ดูวิวได้ มันดีตรงนี้แหละนะ เอาไว้ดูวิวได้เนี่ย แต่มันทำได้แค่นี้จริงเหรอ แค่นี้แหละนะ ทำแป้งอะนะ มันจะแค่นี้จริงด้วยอ่ะ ไม่นะ อุตส่าห์ up skill แทบตายเพื่อจะได้อันนี้มา ดันทำอะไรแทบไม่ได้เลย แต่เราปีนได้นะ ใช่ไหม เฮ้ย นี่ปีนได้ปีนได้ เฮ้ยนี่เราจะมาอยู่ข้างบนนี้โอ้โหวิวสวยเลยครับ โอ้โหนี่มันอยู่จุดสูงสุดครับเราขึ้นไปบนนี้ได้ไหมเนี่ยอยากขึ้นบนเนี้ย เออขึ้นได้ไหม มันต้องเอียงนิดนึงอะ ถ้ามันเอียงนิดนึงมันจะขึ้นได้นะ มันจะหมุนให้เราไหมไอ้อันเนี้ย <laughs> มันจะมีวันที่มันหมุนไหม เออ ขึ้นได้หรือเปล่านะ ขอลองดูสิ ฮึบ เอ้ยหล่นโอ้โหขาหัก <laughs> ขาหักเลยเราโอเคอันนี้เราก็สร้างกังหันลมเรียบร้อยแล้วนะมันเอาไว้ทำแป้งอะแต่แป้งเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่าอะไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรนะแป้งอันนี้เดี๋ยวไปดูในโรงอาหารก่อนว่าแป้งมันใช้ทำอะไรบ้างนะ รู้สึกว่าน่าจะเอาไว้ทำพวกพายนะเออหลบหน่อยครับคนในครัวเนี่ย ผมขอดูแป๊บหนึ่งครับหยิบขนมปังออกมาก่อนนี่ช้อนขนมปังออกมาแล้วหน้าตาโคตรน่ากินเลย แต่น่าจะแข็งน่าดูเลย <laughs> กัดทีฟันหักอ่ะ เออแป้งนี่ไงใช้ทำพายจริงด้วย เออทำพายเนื้อนะทำพายเนื้อได้อยู่ มีทพาย แล้วก็มันมีแบบใช้แป้งล้วนได้ไหมอ๋อนี่ใช้แป้งล้วนก็ได้ร้อยห้าสิบบาทเป็นแบบเหมือนคุกกี้ขนมปังมั้ง ใช่ไหม <laughs> มันเป็นแป้งแบบแบนๆอ่ะเป็นแป้งแบนๆนะอันนี้ เออราคาเท่าไหร่อ่ะแปดสิบบาททำแป้งขายไหมล่ะ แต่เราไม่มีข้าวนี่นาเราลืมไปเราไม่ได้ปลูกข้าวไว้เลยอ่ะ เออใช่ไม่มี <laughs> ทำไม่ได้ครับวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำผึ้งก่อนละกันแล้วว่าเราต้องหาเงินสักหน่อยนะ ขอหาเงินสักหน่อยเก็บน้ำผึ้งก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำเหล้าหมักน้ำผึ้งขาย อันนี้เก็บน้ำผึ้งมาอันนี้มีคนดูบอกให้เราสร้างสักร้อยหลังด้วยนะไอ้ที่เก็บน้ำผึ้งเนี่ยอยากจะบอกว่าคนเก็บนี่น่าจะหน้ามืดเลยนะ <laughs> เก็บทีเป็นลมมาโคตรเยอะนี่ขนาดสร้างมาแค่ประมาณสิบอันยังแบบยังเหนื่อยอ่ะ มันเยอะจัดเลยนะ อันนี้เก็บมาปุ๊บอ่ะนี่เก็บมา โอ้โคตรเยอะ ยังไม่เต็มร้อยสักอันเลยนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ สี่สิบ อันนี้หกสิบอันนี้เยอะเลยนี่ก็หกสิบนะเก็บมา นี่ขนาดเราทำที่เก็บน้ำผึ้งไว้เยอะมันยังแบบได้จำนวนไม่ค่อยเยอะเลยนะนี่เพิ่งจะร้อยกว่าเองอะถือว่าน้อยมากคือไม่รู้ว่าถ้าให้ลูกบ้านมาเก็บให้มันจะเร็วกว่าหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าให้ลูกบ้านมาเก็บให้ จะต้องเป็นคนที่ skill farming เก่งๆนะก็คืออันนี้ เดี๋ยวลองย้ายงานคนเวลสิบมาลองทำไอ้ที่เก็บน้ำผึ้งดูนะจะดูว่ามันจะได้แบบวันหนึ่งเท่าไหร่นะคิดว่าน่าจะได้เยอะมากอะเดี๋ยวดูก่อน วันละเป็นร้อยไหม เออเหมือนจะวันละเป็นร้อยอยู่นะเนี่ยอุ้ยเยอะมาก เออให้คนเก็บนี่คือแบบเยอะกว่าเยอะเลยอะ เนี่ยดูดิ โอ้ร้อยกว่า วันละร้อยกว่านี่คือเยอะมากเลยนะเนี่ยเอ้ยสงสัยเราจะต้องให้คนมาทำงานให้แล้วมั้งเนี่ย สงสัยจะต้องให้ทำงานให้แล้วนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราเก็บเองจะได้เยอะกว่าอีกนะแต่คือแบบเราเก็บเองได้ประมาณสามวันหนึ่งร้อยนะได้น้อยมากแต่พอลูกบ้านทำให้นี่คือแบบแป๊บเดียว <laughs> วันละเป็นร้อยนี่คือแบบแป๊บเดียวเป็นพันเลยนะ เออแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาขวดก่อนสามสิบแปดขวดอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องการถังน้ำด้วย ถังน้ำอันนี้อ่ะไม่รู้จะทำได้กี่ขวดแต่คิดว่าน่าจะได้ประมาณแบบสิบยี่สิบขวดเท่านั้นแหละแต่แค่นี้ก็ดีแล้วนะเพราะน่าจะได้จำนวนเงินเยอะอยู่ ไอ้กังหันลมนี่สร้างมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้นะเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์ทุบทิ้งเลยทุบทิ้ง ตรงนี้ทำอะไรได้อะ อ๋อนึกว่ามีอะไร มันไม่มีอะไรนะเราลองเอาอะไรมาบดดูไหมอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไงเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเรามาทำเหล้าก่อนเราหมักน้ำผึ้งได้สิบสี่ขวดเท่านั้นเองนะนี่คนไปคนไป คนน้ำผึ้งครับ สูตรเด็ดนะครับเนี่ยอันนี้ไม่เคยล้างหม้อเลย <laughs> เนี่ยเห็นปะไม่เคยล้างหม้อเลยนะครับมันคือเคล็ดลับความอร่อย ไม่เคยล้างหม้อครับไอ้ที่มันหมักๆอยู่ข้างล่างมันก็คือแบบจะทำให้เข้มข้นขึ้นไง เออแล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนนี่เราเปิดสูตรไว้ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยตัวไม่หนักเออใช่จริงด้วยเดี๋ยวเราเปิดสูตรไว้เลยแล้วกันนะขี้เกียจเปิดปิดเปิดปิดแล้วเนี่ย เปิดไปเลย น้ำหนักกงน้ำหนักเกินก็ช่างมันละกันตอนนี้เราจะเอาไอ้นี่ไปบดใช่ไหมเดี๋ยวลองเอาไปบดดูสักหน่อยนะ คือเราอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราเอาพวกข้าวไปบดดูนะข้าวนี้อ่ะตี <laughs> ข้าวก็ไม่ค่อยมีนะเนี่ยเอาไปปลูกหมดแล้วไง อ่าโอเคเรียบร้อย แล้วก็ลองไปบดดูสักหน่อยแต่มันได้เยอะดีมันได้คูณสองอ่ะขนมปังมันก็ไม่ได้แพงสุดในเกมนี้นะของที่แพงสุดก็คือเหล้าหมักน้ำผึ้งนี่แหละกับพวกค้อนอะ เอ้แต่เหล้าน่าจะแพงกว่าป่ะเอ้ยค้อนแพงกว่าดิค้อนแพงกว่านิดหนึ่งนะแต่ค้อนทำยากกว่าเพราะว่ามันต้องไปขุดเหล็ก อันนี้ลองคราฟดู ไหนดูสิ โหเร็วจัด <laughs> นี่บทแค่นี้เองเหรอ มันเป็นเหมือนแบบเอ้ยไอ้นี่ด้วยกังหันลมมันพัดด้วยนะ ไอ้ใบกังหันข้างบนเนี่ยมันพัดด้วยนะเฮ้ย หล่นอื้อขาหักเลย ต้องปีนขึ้นใบพัดก่อนนี่นี่ใบพัดอันนี้ ตอนนี้มันเอียงหน่อยหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะขึ้นได้แล้วนะตอนนี้ นี่นี่มันเอียงแล้วมันเอียงแล้ว เออนี่ขึ้นได้ จุดสูงสุดครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยโหเดี๋ยวขาหักเดี๋ยวขาหัก ขึ้นดีๆหน่อยเดี๋ยวขาหักตาย โอเคตรงนี้ เออนี่โอ้โหยังสูง ตรงนี้นี่คือแบบยังสูงมองเห็นถึงภูเขาตรงนู้นเลยนะ คือสูงมาก คือมันมันมีประโยชน์ตรงนี้เลยนะ <laughs> กังหันลมที่เราสร้างขึ้นมามันไม่ได้เอาไว้นี่ไม่ได้เอาไว้แบบทำแป้งหรืออะไรมันเอาไว้แค่ดูวิวนี่ <laughs> เอาไว้ดูวิวเฉยๆไง โอเคไม่มีอะไรแล้วตรงนี้พอ ไม่ <laughs> ได้ใช้งานครับตรงนี้น่าจะสร้างมาไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะแล้วก็เดี๋ยวเราบดอันนี้ด้วยอ่ะ ได้แป้งมาเยอะดีนะ แต่ก็บอกเลยว่าไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวเราไปทำเป็นแป้งแป้งแบนก็ได้มั้งแป้งแบนมันก็พอขายได้อยู่นะแปดสิบบาทต่อชิ้นนะ แต่ก็ไม่พอที่จะเอาไปซื้อพวกสัตว์อยู่ดีนะ เออผมผมยืมหน่อยครับยืมเตาหน่อย อันนี้บอกมากวนจังเลยเนี่ย มายืมเตาไม่หยุดเลยนะ หลบหน่อยนะครับยืมแป๊บเดียวครับยืมแป๊บเดียวโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราทำขนมปังอันนี้ได้ห้าแผ่น ได้น้อยจังเลยเนี่ย ขอดูหน่อยได้ไหมขนมปังหน้าตายังไงอะ มันเลื่อนไม่ได้เหรออ๋อมันเลื่อนไม่ได้นะอ๋อนี่ไงเลื่อนได้แล้ว ไหนหยิบขนมปังขึ้นมาเร็ว อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วเออนี่หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว เอ้าไหนอะ เพื่อนนายหยิบอะไรมา ไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้นี้ ได้มาห้าชิ้นนะ ขอดูหน่อยซิในตัวมันกินได้เยอะไหม กินเพิ่มสี่สิบห้าเอ้ยอันนี้ก็คุ้มอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำขนมปังกินนี่คือแบบได้ค่าอาหารเยอะดีนะแต่ตอนนี้เราไปดูเงินในโกดังก่อนคิดว่าลูกบ้านน่าจะหาเงินมาให้พอตัวแหละ ตอนนี้มีอยู่กี่บาทแล้วครับ มีพันแปดโอ้ยังไม่เยอะเลยคือเราให้ลูกบ้านเราขายของให้อยู่ไงตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูที่ตลาดแล้วกันว่าเราขายอะไรบ้างนะมันได้เงินอยู่เยอะเหมือนกันนะวันหนึ่งประมาณพันหนึ่งได้เลยมั้ง เออนี่คนนี้คนนี้เราให้ขายเป็นแบบขี้หมูอยู่นะขายได้วันละสามร้อยแล้วก็ขายหนังด้วยนะวันละร้อยหมูนี้เราให้ขายตั้งแต่สามสามสามเลยนะจำนวนเยอะมาก เอ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าเราสามารถหาขี้หมูได้วันละเท่าไหร่ รู้สึกว่าไอ้สามร้อยสามสิบสามมันจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย เราหาได้แค่วันละสองร้อยหกสิบหกเอง แป๊บหนึ่ง <laughs> ลบก่อนลบก่อน ลดลงสักหน่อยนะครับมันเยอะเกินไปเดี๋ยวให้ขายวันละแค่ร้อยสามสิบสามแล้วกันนะเมื่อกี้มันเยอะเกินไปหน่อยแล้วก็หนังอันนี้ขายวันละสามสิบสามชิ้น หนังเราหาได้วันละเท่าไหร่เนี่ย หนังเราจะหาได้วันละเจ็ดสิบหกเองนะเพราะเราให้หาเนื้อซะส่วนใหญ่ไง โอเค อันนี้มันก็แค่แบบรายได้เสริมของเรานะ แล้วก็มีคนด้วยนะเป็นคนขายเนื้อเออน่าจะบ้านหลังนี้มั้งเออนี่ไงตรงนี้ ขายเนื้อให้เรานี่วันละพันเลยนะวันละพันบาทเป็นเนื้อตากแห้งเนื้อตากแห้งมันราคาดีนะเราก็เลยให้ขายให้เนี่ยวันละพันสองเลย รวมกับอันนี้ก็เป็นพันแปดใช่ไหม รวมกับอันนี้อีกสองร้อยกว่า ก็ได้หลายร้อยนะเอ้ยไม่ใช่หลายร้อยได้เป็นพันอยู่นะต่อวันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตอนนี้เรามีเนื้อเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเอาไปจับตากแห้งให้หมดเลย เนื้อเนื้อเอาเอาเนื้อเนื้อปลานี่หมดแล้วเหรอเอาเนื้อปลาเหลือห้าชิ้นแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเอาเนื้อปลาไปขายด้วย แล้วก็เนื้อนี้มีสองพันนะยังเยอะ เอามา สองพันนี้ผมจะเอาไปจับตากแห้งให้หมดเลย แล้วก็ให้ลูกบ้านเราขายให้แต่ละวันบอกเลยว่ารวย รวยเละแน่นอนอันนี้อ่ะนี่ตากแห้งไปเลยสองพันห้า จริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมันก็แบบมีเงินขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวนี้แบบแป๊บเดียวก็หาได้เป็นหมื่นแล้วนะเพราะหลังๆเราไม่ได้ใช้เงินทำอะไรแล้วอะ คือมันตันแล้วนะพอหลังจากที่เราเลี้ยงวัวเสร็จมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะเกมนี้อะมันตันและนอกจากขยายหมู่บ้านเพิ่มเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เอาอาหารมาให้ก่อนเอ้ยเราต้องไปเก็บไว้ในนี่ดิโกดังลืม ลืมไปเฉยเลยเรา อันนี้ เอาเก็บเข้าไปนี่อันนี้อ่ะเก็บไป แล้วก็เหล้าเดี๋ยวไปขายเองนะโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขี่ม้าไปขายเหล้าสักหน่อยดีกว่าเรียกม้าก่อนเรียกม้าก่อนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่อยู่นี่ ไปขี่ม้าขี่ม้า ขี่ม้าซิ่งครับ เอาเหล้าไปขายแล้วจะไปจ่ายภาษีเนี่ยเดี๋ยวมันข้ามฤดูแล้วเราลืมจ่ายนะเดี๋ยว quest ล่มข้ามตรงนี้ได้ไหม กระโดดข้ามรั้วไปเลยเอออุ้ยข้ามได้ด้วย โคตรเก่งม้าเรา จอดก่อนจอดก่อนขายของก่อน เออตรงนี้มีคนนี้
Hello.
มีตังค์ไหมเนี่ย
Only the best products here.
อ๋อมีตังค์อยู่โอเค เออผมผมจะขายเหล้าให้นะครับอันนี้อ่ะ หมดตัว
Goodbye.
คนหมู่บ้าน นี้คือแบบเราขายให้จนตังของหมดตัว
How can I help you? Whatever you need, I've got it.
คนนี้เออขายเหล้าให้อันนี้อ่านี่หมดตัว หมดตัว
Have a good day.
โอเคมีตังสามพันห้าได้เดี๋ยวเราขับรถไปนี่ก่อนไม่ใช่ขับรถ <laughs> นี่มันขับรถเฉยเลยเราจะไปขับขับม้าไปจ่ายภาษีนะที่ยูนิคอร์ส เออเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์สดิตอนนี้มัน quest ในเรื่องมันเสร็จแล้วลืมไปว่าเราแบบทำ quest ในเรื่องเสร็จแล้วแล้วยูนิคอร์สมันไม่อยู่แล้วนะตายไปแล้ว <laughs> ยูนิคอร์สตายไปแล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้เนื้อเรื่องเกมนี้นะ ในเรื่องของเกมนี้ก็ประมาณว่าเออหมู่บ้านของเรามันโดนบุกนะโดนแบบว่าเกิดสงครามอะแล้วพ่อแม่เราตายนะแต่แม่เราเคยเล่าไว้ว่าลุงของเราอยู่ที่หมู่บ้านหลังนี้แล้วมันเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีสงครามไง ก็เลยแบบเราก็เลยเดินทางมาที่นี่ แต่พอมาปุ๊บเราก็มาเจอยูนิคอร์นนะเป็นเพื่อนของลุงเราแล้วบอกว่าลุงเราตายไปแล้วเรามาช้าไป ลุงเราตายไปแล้วนะแล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวของลุงเรานะว่าลุงเราเป็นนักปฏิวัตินะเป็นเหมือนปฏิวัติพวกขุนนางอะไรพวกนี้แล้วก็จนได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วลุงเราก็แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นนะแต่ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะยูนิคอร์นก็ชอบเหมือนกัน ยูนิคอร์นชอบเหมือนกันแล้วก็เออลุงของเราเนี่ยมันเจ้าชู้ ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเสียใจยูนิคอร์นก็เลยโกรธนะแล้วก็ก็ได้ฆ่าลุงเราไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเนื้อเรื่องประมาณนี้แล้วพอเรารู้ความจริงว่าลุงเราถูกยูนิคอร์นฆ่าเราก็เลยมีตัวเลือกให้เลือก สามสี่ อย่างนะก็คือ เออไล่ยูนิคอร์นออกจากหมู่บ้านมีให้เป็นโทษทางกฎหมายแล้วก็ฆ่ายูนิคอร์นอะไรสักอย่างนี่แหละแต่นี้เราเลือกให้ยูนิคอร์นโดนโทษทางกฎหมายไปนะก็คือโดนแขวนคอตายก็คือยูนิคอร์นไปแล้ว <laughs> โดนแขวนคอตายไปแล้ว โอเคนี้เรามาจ่ายภาษีก่อนภาษีคนนี้คนใหม่ ภาษีให้กับคนนี้นอร์แมนสวัสดีครับนี่จ่ายภาษีเรียบร้อย จ่ายแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยแล้ว โอเคก็เดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะพอดีว่าวันนี้จะเป็น part สั้นแบบสั้นสุดเท่าที่เคยทำมา <laughs> นี่น่าจะสั้นสุดแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยว part หน้าเราจะไปหาเงินมาเยอะๆนะแล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลยจะมาซื้อทีเดียวเลยนะ part หน้าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะก็รอติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย